เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ combo ให้ทุกคนได้ดูนะ แล้วก็มีวิธีการเล่นมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับการเล่น Zeraora นั่นเองนะฮะ สำหรับ passive ของ Zeraora นะครับ การโจมตีครั้งที่ 3 มันจะทำให้เป็นสายฟ้าขึ้นที่ศัตรูแบบนี้นะฮะ 1 2 3แบบนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าศัตรูขึ้นสายฟ้าแบบนี้แล้วเราใช้ Move Discharge อันนี้นะฮะ เมื่อ Move Discharge มันจบลงแล้วก็ศัตรูยังติดสายฟ้าอยู่ศัตรูตัวนั้นมันก็จะติด stun นะครับผม คือทุกตัวที่มันติดสายฟ้าก็จะติด stun หมดเลยนะฮะ เรามาดูกันสิ 1 2 3 ดูครับ stun เปล่าแบบนี้ครับ stun แล้วก็กระชากเข้ามาหาเรานะ ซึ่ง combo ที่เราจะใช้เราจะดูดศัตรูครับผม เราจะใช้การโจมตีปกติไปแบบนี้ครับ1ครั้งหรือ 2 ครั้ง dash ไปหาศัตรูใช้ Discharge แล้วก็ดึงศัตรูกลับมาที่เดิมนะครับ 1 2 แบบนี้นะฮะ ลองดูครับ นี่ดึงมาแบบนี้ครับผม จังหวะที่ Discharge มันหลอด cooldown ใกล้จะหมดนะ จังหวะนั้นให้เรา dash กลับมาที่เดิมนั่นเองนะครับผม 1แบบนี้ครับผม แต่ว่ามันเป็น combo ที่ค่อนข้างยากนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ในเกมจริงๆเนี่ย มันมีหลายปัจจัยครับผม ปัจจัยที่เราต้องดูศัตรู ต้องดู map แล้วก็ดูนั่นดูนี่นะ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะดึงศัตรูมาเป๊ะๆได้นะครับ คือมันจะมีโอกาสที่เราจะถูก CC ของศัตรูนะครับ ไม่ว่าเป็นกระแทก stun พวกนี้นะ มันทำให้จังหวะตรงนี้หายไปนั่นเองนะครับ อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับผม ไม่ใช่ยากนิดนึงหรอก ยากมากๆเลยนะฮะ ดูดไม่ติดเห็นไหม มาแก้ตัวอีกครั้ง ดูดมาทำไมไม่ติด <laughs> เฮ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้มันโกงผมแน่เลย มันต้องใช้มีค้อนทอแน่เลยดึงไม่ขึ้น โอเคเรียบร้อยกลับมาประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีก trick หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรา dash แล้วก็เรา warp กลับฐานแล้วก็เราใช้ dash กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ trick นี้มันจะใช้ได้ต่อเมื่อตอนที่เรามี HP ลดไปไม่มากนะครับ แล้วก็เราเลเวลน้อยๆนะช่วงเลเวลน้อยเนี่ยเลือดเราจะน้อยแล้วก็เมื่อเรากลับไปเนี่ยเราจะฟื้นฟู HP ได้ไวครับ เดี๋ยวผมลองจำลองสถานการณ์ดูให้ monster พวกนี้โจมตีผมก่อนนะฮะ trick นี้ก็มีน้องๆที่เป็นแฟนคลับผมนะครับบอกเข้ามานะ แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้ครับ วันนี้ก็มีโอกาสแล้วเดี๋ยวเอามาใช้ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเลือดผมก็มีประมาณนี้นะแบบนี้ครับ dash แล้วก็รีบ warp นะ ทีนี้ก็ dash กลับมาเห็นไหมครับเลือดมันจะเพิ่มได้ทีเดียวเท่านั้นนะฮะ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ในจังหวะที่เราเลือดลดน้อยๆ แล้วก็เราเลเวลยังน้อยประมาณนี้นะครับ มันจะใช้ได้นะ แบบนี้ฮะ รีบกด dash มาให้ไวครับผม ถ้าเกิดว่าเรารอให้มัน recovery สัก 2 ครั้งเนี่ยมันจะไม่ทันนะครับ move มันจะติด cooldown สักก่อนนะ โอเคครับผมสำหรับ2 trick ของ Zeraora ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นจริงๆในโหมด rank match กันเลยดีกว่าครับ มาผมจัดไปเลยนะ patch ปัจจุบันผมว่า Zeraora เนี่ยมันสามารถยืนเลนได้แล้วก็ไปฟาร์มได้แล้วนะครับ เพราะว่า Unite มันได้ตอนเลเวล9นะฮะ มันจะเท่ากับตัวอื่นแล้วนั่นเองนะครับผม ไอเทมผมก็จัดไปตามนี้เลยนะ battle item ก็เอาเป็น Full Heal ไปนะ ส่วนเหรียญผมก็เอาเป็น ATK นะครับผมก็จะจัดตามนี้เลยนะสำหรับเหรียญ Emblem นะฮะหรือว่า rune นั่นเองนะครับ เอาเท่าที่มีครับหลักๆก็จะเพิ่ม Attack นะครับแล้วก็ลด cooldown ครับผม เกมนี้ฝั่งเรา speedster ถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ ทีมผมไม่มีตัวใช้เวทเลยนะ โอ้โห มันเอาเร็วมากว่ะ ถอยดิ ถอยดิครับ รออะไรล่ะ เอาเลือดกันฮะ เราต้องบุกมาแย่งมอนของเราต่อแน่เลย โอเคครับ ว้าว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 สโนแลก ถอยไปก่อนฮะ เย็นเพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนเรามาแล้วพวก โอ้ มันไม่ตาย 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 จัดมันพวก จัดมันเรียบร้อยครับผม อ่ะ เพื่อนเราน่าจะเก็บสแต็กนะ เก็บหรือเปล่า ถอยมาเหอะ ถอยมาเหอะ เฮ้ย ทำไมไม่ถอย ไป โอ้ ถอยมาพวก ไม่ไหวครับผม เรียบร้อยไปดิ มาครับ เรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิพวก โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ โอ้ ลูคาริโอก็มา ลูคาริโอก็มา จัดไปพวก เอ้า โอ้โห ใช้ move auto ด้วยครับ ย้อนกลับ โอ้โห โหดไปไหนเนี่ย โจมตีพึ่งไปก่อนนะ ไป โอ้มันยังอยู่มันยังอยู่อ่ะ โอ้ มา โอ้โหอีกทีเดียวตัวละทีสโนว์แลกก็อีกทีเดียว โอ้เมื่อกี้เหมือนกับเราติดสตันซะก่อนนะครับเสียดายมากเลยผม ถ้าไม่ติดสตันเนี่ยมีโอกาสได้คิวครับ ไป ตัวฟาร์มเข้าไปข้างบนนะฮะ เราไปเอาเต่าข้างล่างดีกว่าฮะ ดึงมันกลับมา ดึงมันกลับมา แล้วเราก็เอาเต่าครับ อัดอยู่ไหนโหดๆไปอัดอยู่ไหนอัดอยู่ไหนโหดๆไป โอเค ไปครับฟาร์มต่อ เฮ้ย เอาไปดิ เอาไปดิ เอาอ่ะพวกซินเดอเรล เรียบร้อยไปดิ ถอยก่อน ไปข้างบนฮะ วางล่างไปเลย ได้โลตอมโอเคสวยครับ อ่ะดังไปพวกโอเคสวย กลับฐานก่อน ไปช่วยเลนล่างก่อนนะครับ เฮ้ยตัวฟาร์มไม่ฟาร์มว่ะ ไม่ฟาร์มผมฟาร์มนะ ไม่ฟาร์มผมฟาร์มนะฮะ กินก้าเดือดร้อน ลุยเดลฟ็อกได้เปล่า เฮ้ยทีเดียว <laughs> โอ้ ทีเดียว ไป ผมจะดูดมันน่ะผมจะดูดมันน่ะได้ป่ะ ผมจะดูดมันน่ะได้ป่ะอ่ะ เอาอะครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ดูดมาโอ้โหดูดไม่ติดฮะถอยเลยถอยเลย มาเอาเต่า เหมือนซินเดอเรลจะมาแถวนี้ เดี๋ยวนะ มา เร็วเอาเต่า ดูดมา จัดมันพวกโอ้โหดาวกระจายไม่โดนอีก <laughs> โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอเคเข้าโลตอมนะฮะ ผมก็ไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับผม ไป โลตอมเข้า โอ้ไม่มีเขาไม่มานะฮะ ไม่มาเราก็ไปฟาร์มต่อครับ แล้วเดี๋ยวเขาน่าจะมาด้านล่างแน่เลย กันด้านล่างดีกว่าครับด้านบนเขา ไม่มากันนะฮะ เดี๋ยวนะ มีใครมาไหม เฮ้ยไม่มีจริงดิ ดูดมาโอ้โหไม่ทันฮะ โอ้ my god โอเคก็ใช้ไปดินอนยาวตรงนั้นแหละ นอนยาวตรงนั้นแหละ โอ้โห จัดมันพวกจัดมันพวก จัดมันพวก จัดมันพวก โอ้โหผมยังดูดมันไม่ได้เลยอะ โอ้เอาพึ่งก่อน พึ่งไม่มี เอา โอเค เดี๋ยววาร์ปกลับมานะฮะ ทันด้วยครับผม วาร์ปทันด้วยครับผม <laughs> ไปเก็บเลเวลดีกว่า เล่นมาเยอะแล้ว เอาดิครับเอาดิครับ เรียบร้อยแอปโซเรียบร้อยครับแล้วซินเดอเรลอีกตัวหนึ่ง ซินเดอเรลอีกตัวหนึ่ง ไม่น่าจะทันว่ารอบนี้กดช้าไปหน่อย ไม่ทันจริงด้วยฮะ ไปรอเอาตรงนี้เลยแล้วกันแซบโดส ดูดมาโอ้โหดูดไม่ได้ครับ ดูดไม่ได้ฮะ ถอยถอยถอยเอ้ยเมื่อกี้ผมเหมือนผมดูดได้นะ เมื่อกี้เหมือนผมดูดได้นะ โอ้โหเอามันเอามัน โอ้ เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับ ไม่ได้เซฟโดสว่ะเสียดายมากเลย จัดมันพวกเฮ้ยมันบั๊กหรือว่าอะไรมันดังไม่ได้ มันบั๊กแน่เลยครับ บั๊กอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ไปไปไป เฮ้ยบั๊กหรือเปล่าวะ
Nope.
เหมือนมันดังไม่ได้นะ อ้าวสวยดีครับ ไปไหนไปไหนไปไหนเอฟโซไปไหน ไม่ให้ไปอ่ะ บั๊กหรือเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย ไปไปไปเราก็เอาไม่ได้แล้วนะฮะ ไปด้านล่างพวก ลุย ลุยคิวมัน ลุยคิวมัน นี่อวดไปดิโหดโหด โอ้โหมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ไหวอ่ะพวก เรียบร้อยโอเคเก่งกล้าไปดัง ดังให้ได้พวก <laughs> ดังไม่ได้ว่ะ คิวมัน คิวมัน ดังไม่ได้ <laughs> เสียดายมากเลยนะฮะผมไม่ได้อยู่ตรงแซปโดสนะโดนไล่กลับมาแล้วก็ผมเกือบตายอ่ะหนีลูคาริโออยู่นะฮะ โอเคแพ้ไปนิดเดียวเองครับก็ไม่เป็นไรนะ MVP เรียบร้อยครับผมได้มายังไง MVP ครั้งนี้คิวไป18ตัวโอ้
Nope.
my gosh คิวอะไรครับเนี่ย18ตัว Zeraora damage 110,000 ไปดิ damage โหดๆไปดิที่ถ้าเราได้แซปโดสเมื่อกี้นะครับเราชนะไปแล้วนะโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับผม โอเคก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการ dash ไปข้างหน้าแล้วก็ warp กลับฐานแล้วก็ dash กลับมาจุดเดิมเนี่ยทีนี้ในสถานการณ์จริงนะครับจังหวะที่เรากำลังสู้อยู่กับศัตรูเนี่ยเรากำลังพะวงว่าศัตรูมันอยู่ตรงนั้นต้องโจมตีตรงนี้เราไม่ได้ทันดูที่เกจพลังนะครับผมมันทำให้ตรงจุดนี้เนี่ยบางทีเราก็ไม่สามารถใช้กลับแล้วก็ดึงศัตรูกลับมาได้ด้วยนะครับผมโอเคก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับทุกคนก็สามารถเอาไปพลิกแพลงแล้วก็ไปหัดเล่นกันได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ